ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับทางเว็บไซต์ในธันวานะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ Microsoft Office 2013 นะครับผม ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับเพื่อนๆก็ จะได้ติดตั้งนะครับ แนะนำการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office 2013 นะครับ ในตัวโปรแกรมก็จะมีนะครับ Microsoft Word นะครับ Excel นะฮะ PowerPoint นะครับ Publisher Access โอ้เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทิ้งโปรแกรมไว้ที่ด้านล่างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับ ที่ตัวโปรแกรมนะครับผม เสร็จแล้วก็ นะครับ ก็ Open with เป็นคลิปนะฮะอยากจะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ทำการนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการ แตกไฟล์มาก่อน นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ ในโปรแกรมนี้นะครับ มันจะทำ เป็นโปรแกรมของ ISO นะครับ เพื่อนๆต้องมีโปรแกรม Nero นะฮะหรือว่าโปรแกรมที่ทำการ write แผ่นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ write แผ่นออกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีโปรแกรม write แผ่นนะครับ ที่เขียนบาง คอมพิวเตอร์บางรุ่นนะครับโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยมันส่วนมากตอนนี้เขาไม่ได้ แถมพวก ที่ใส่ CD นะครับ ใส่ DVD นะครับมาด้วยนะครับผม ซึ่งเราจะต้องเป็น ต่อออกไปออกจากพอร์ตไปนะครับ ถึงจะใช้งานของแผ่น DVD หรือแผ่น CD ได้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ทำการนะครับคลิกขวาแล้วก็ Extract ไฟล์นะครับ ออกมาเป็นโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะ เป็น โอเค เรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บก็จะได้ไฟล์เยอะแยะเลยครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีไฟล์เยอะแยะเลยครับ OneNote อะไรไม่รู้ PowerPoint นะฮะ FrontPage Publisher Excel นะครับเยอะแยะเลย เพื่อนๆก็ ไปหาปุ่มนะครับ ที่ชื่อว่า Setup ตรงนี้นะครับ Setup นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Run as admin นะครับ ตัวนี้นะครับ Administrator ตรงนี้นะครับ คลิกไป นะครับผม ก็ตอบ yes นะครับ ทีนี้ รอสักพักหนึ่งนะครับผม ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ ก็แนะนำเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตั้งนะครับ นี้เพื่อนๆก็ทำหน้าที่รอให้มัน เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ หลายนาทีเหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยว ให้เรารอการติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่เครื่องเราด้วยนะครับ ว่าสเปคสูงไม่สูงนะครับผม แรมเท่าไหร่ CPU เท่าไหร่นะครับ ที่จะติดตั้ง Microsoft Office 2013 ได้นะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอสักพักหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้มันก็จะขึ้น หน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่ทุกท่านได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับทำการ ปิดไปก่อน นะครับผม มันก็จะบอกว่า ก็ นะครับ ก็มันจะบอกว่าให้เรารีสตาร์ทเครื่องใหม่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็แล้วแต่ นะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตตอบ no ไปก่อนนะครับผม ทีนี้เราไปดูว่า โปรแกรม Microsoft Office ของเรามันอยู่ที่ไหนนะครับผม คลิก Start นะครับ Microsoft Word ขึ้นมาแล้ว ลองเข้าไปดูก่อน นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาแล้วครับ Microsoft Office อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับ เราก็คลิกปิดไป นะครับ ก็ คลิก นะครับ ถามทีหลังตุกนะฮะ นะครับ เราก็ปิดไปก่อน นะครับผม นะฮะ โอเคเสร็จแล้วเราก็คลิกเอกสารเปล่าเลยครับผมว่ามันใช้งานได้ไหม นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผมโอเคครับ ทีนี้ข้างบนนี้คือมันติดลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีหนึ่งนะครับในการ เปลี่ยนตัวนี้ให้มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับทีนี้เราก็ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่า มันใช้งานได้ไม่ ทุกอย่างนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้มันติดลิขสิทธิ์อยู่ นะครับก็ลองพิมพ์อะไรก็ได้นะครับผม นี่นะฮะก็ ลองพิมพ์ได้หมดนะครับเปลี่ยนภาษาได้ไหมนะครับ นะครับ เปลี่ยนภาษา เห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะครับ นะครับก็ทีนี้เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้อะไรได้เหมือนเดิมนะครับเหมือน Word ทั่วไปนะครับโอเคนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวต่อไปผมก็จะสอนนะครับวิธีการ ทำให้โปรแกรม Word นะครับ นี่ นะครับ ทีนี้ผมก็จะสอนต่อไปนะครับให้ ตัวสีแดงนี้มันหายไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำว่าทำยังไงกันบ้างนะครับผม นะฮะ นะครับ ทีนี้ ก็จะมาคลิกที่ไฟล์งานเราโหลดมาเหมือนเดิมครับทีนี้เราก็เข้าไปที่ โฟลเดอร์ที่ผมให้มาตรงนี้นะครับ mtkv 252นะครับทุกคนก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะฮะ ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม รอสักพักนะฮะ นะครับ เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้นะครับ main activate กับ key นะครับ คลิก ผมคลิก เอาอะไรดีอ่ะ นะครับ activate ก็ได้นะครับ คลิก activate ไป นะครับผมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ไหม นะครับ ก็โอเคครับผม เมื่อกี้นะครับเราก็ ทำการ activate นะครับ ของโปรแกรม Microsoft Office นะครับผม เมื่อกี้มันขึ้นตรง Microsoft Office ตรงนี้เป็นสีแดงๆนะครับผม ซึ่งมันยังไม่ได้ทำการ activate นะครับ มันยังติดลิขสิทธิ์อยู่ เมื่อกี้ผมได้ทำการ activate โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เข้าไปดูนะครับผมว่ามัน activate ให้ไหมว่ามันสีแดงข้างบนเนี้ยมันหายไปไหมนะครับผม โดยการเข้าไปเช็คที่ Microsoft Word ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็คลิกเข้าไปที่ Microsoft Word นะครับทำการ activate เรียบร้อยแล้วว่า ไอ้ ด้านบนตรง taskbar ด้านบนมันหายไปไหมนะครับผมทีนี้ผมก็คลิกเข้าไป สังเกตว่าตรงนี้ครับ Document นะครับขีด Word ตรงนี้ครับ มันหายไปแล้วนะครับ มันหายไปเรียบร้อย นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้งานนะครับโปรแกรม Microsoft Office นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint นะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่อยู่ใน Microsoft Office นะครับ ได้เลยนะครับผม ทีนี้นะฮะ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า โปรแกรมเนี้ยนะครับคลิกปุ๊บทำไมมีแต่ Word ล่ะ นะครับทำไมมีแต่ Word Excel PowerPoint ไปไหนนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็ จะเข้าไปดูได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows 10 อยู่นะครับผมถ้าใครเพื่อนๆคนไหนใช้เหมือนผมก็ ลองทำตามผมแล้วกันนะครับ Windows 8 ก็น่าจะเหมือนกัน นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับทำการคลิกที่ Start ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก All App นะครับ All App ก็คือมันจะเปิดโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ โดยมันจะเรียงจาก A ถึง Z เลยนะครับ หรือว่าเรียงจากกอไก่ยันฮอนกฮูกนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นขึ้นมานะครับทีนี้ ผมก็ ไปดูที่ตัว Microsoft ครับ Microsoft Office เราเป็นตัว M นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกลูกศรลงมานะครับผม ทีนี้ เราอยากได้โปรแกรมไหนโชว์บ้างนะครับ เมื่อกี้ผมโชว์ Excel นะครับ โชว์โปรแกรมไหนไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะโชว์ โปรแกรม PowerPoint บ้างนะครับ ให้ทุกคนนะครับ คลิกขวา นะครับ แล้วเลือกนะครับ More นะครับ แล้วก็ Print to Start นะครับ Print to Start นะครับสังเกตว่าขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราคลิก Start ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับผมทีนี้เอาอีกสักตัวหนึ่งเป็นWord ด้วยนะครับ Word อยู่ไหนวะ Microsoft Word Word อยู่นี่ครับ คลิกขวาครับ สักครู่นะฮะ เครื่องผมมันค้างอีกแล้ว นะครับ เครื่องผมก็สเปคไม่ค่อยสูงนะครับ แต่อยากลง ของสูงๆบ้างนะฮะ คลิก Start นะครับเหมือนเดิมนะครับ พอแอป นะครับ ไปที่ตัว M นะครับ Microsoft Office 2013 นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Word นะครับ คลิกขวา Print to Print นะครับ to Start มันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ซึ่งง่ายต่อการใช้งาน นะครับผม เวลาเราคลิกอย่างเงี้ยคลิก Start ขึ้นมา มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราได้ใช้งานเลยทันทีนะครับ ดู Excel ซิว่า มัน activate ให้เราไหมเราคลิกเข้าไป นะครับ นะครับ ก็ลองดูนะครับ สังเกตว่าด้านบนไม่มีสีแดงแล้ว ก็สามารถใช้งานได้ นะครับ อย่างเต็มรูปแบบนะครับผม ทีนี้ เพื่อนๆบางคนบอกว่ามันคลิกสตาร์ทแล้วแอปมันใช้งานยากไปหน่อยนะครับผม อยากให้มันอยู่หน้าจอเลยนะครับทำยังไงดีให้มันวางตรงนี้ครับทำยังไงดี วิธีนะครับก็คือนะครับให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ Start ครับ นะฮะแล้วเลือกอะไรตัวหนึ่งก็ได้ครับ เลือก Excel นะครับ คลิกขวาที่ Excel นะฮะ แล้วก็ More นะครับ แล้วก็เลือก Open File Location นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะ Open File Location คือที่เก็บของโปรแกรม Microsoft Office ทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ Excel ไว้หน้าจอเพื่อนๆก็ทำการคลิกขวาครับ Send to Desktop มาแล้วครับ เห็นไหมฮะ PowerPoint ล่ะ คลิกขวา คลิกขวาที่ PowerPoint Send to เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกหน้าจอ Desktop เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมี โปรแกรมนะครับ Microsoft Office ไว้ใช้งานที่หน้าจอ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับนะฮะ วันนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการติดตั้ง โปรแกรม Microsoft Office 2013 นะครับผมอาจจะใช้เวลา นานนิดนึงนะครับแต่ผมก็ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกนะครับผมถ้าเพื่อนๆก็ต้องถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้ผมรีวิวโปรแกรมอะไรให้ดูนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม ทีนี้วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเครื่องผมมันค้างๆนิดนึงนะครับเดี๋ยว รอบต่อไปอาจจะไม่ค้างแล้วนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอ จบการแนะนำนะครับการติดตั้ง Microsoft Office 2013 นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรต่อไปนะครับติดตาม นะครับได้ที่ channel นะครับของ ผมได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆจะให้ผมแนะนำเรื่องอะไรนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาได้หรือว่า สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความไว้ด้านล่างไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับใช้งาน Microsoft Office นะครับอย่างสนุกสนานนะครับผม ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม